สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงครับสมงสุบอน ครับสมงสุแจนะครับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับอยู่ต่างประเทศในประเทศเนาะพี่น้อง ครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวบ้านโพนพากินนะครับตอนเช้าๆลงมาเกลือหมูพี่น้องลงมาเอาอาหารให้หมูนะครับ ตอนเช้าๆแล้วก็สิมา เอ่อความปัวยางน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนพากินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป แต่ว่า อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเด้อนะครับอย่ากดข้ามโฆษณาฝากโฆษณาไปแน่เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ครับอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยพี่น้องเนาะนี่ครับ เอาอาหารมาให้หมูเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาห้ามมาให้หมู นะครับ กินเนาะ กลับไปเบิ่งกันเลยนะครับไปความโปยางซอยกันพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ามื้อนี้อากาศ แดดพี่น้องนะครับฝนคือสิบ่ตกดอกตกกับช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่าความแล้วอากาศสิกรีดย่ำกลางเว้นเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับยางเอาไปเบิ่งน้ำกันครับ พี่น้อง ต้นยาง กรีดยางน้ำกันครับ ไปความโพยางน้ำกัน ฝนตกพี่น้องฝนตกเลย น้ำ ความไว้ ความโพยางเนาะพี่น้องเนาะ บ่ไหว ฝนมันกระดกกระเดี่ย เนี่ย ความน้ำออก มีแต่น้ำพี่น้อง โพยาง ความออกพี่น้องเนาะ เวลาเรากรีดจังง่ายครับจังเร็ว เพราะว่าเราเวลาเรากรีดมันจังบ่ได้ความอีกพี่น้อง ถ้าเราบ่ความไว้นะครับเวลากรีดเราก็ต้องมาความอีก น้ำมันก็ ยั่ง ยั่งแล้วมันยากนะครับเวลาเรามาหยด เพราะฉะนั้นก็ ความไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่น้ำ ยางก็บ่เป็นราคาพี่น้อง เท่าสองบาท เป็นยางก้อนนี่แหละยางถ้วย เท่าสองบาท แต่กี้แต่ก่อนสามสิบสี่สิบ สมัยนี้ เศร้าเศร้าสองบาท สิบ หลังจากอยู่ สิบห้าบาทสิบหกบาทตั้งหลายเดือนเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาเศร้าสองก็ยังไข่แน่ แต่ว่า มันก็บ่เป็นราคาคือเก่าพี่น้อง แต่ยังขายกว่าสิบห้าสิบหกบาทอยู่ ช่วงต้นต้นปีนั้น สิบห้าบาทสิบหกบาท ต่อกิโล เดี๋ยวนี้ขึ้นมาเศร้า เศร้าสองบาท สมัยรัฐบาลที่แล้ว รัฐบาลก่อนๆพี่น้อง ก็อยู่ประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบบาท อยู่ประมาณนี้นะครับ บางเทื่อก็สี่สิบ เทื่อก็สามสิบ เขาก็ถือว่ามันบ่เป็นราคา แต่ว่าคุมื้อนี้ ยี่สิบสองบาทโอ้เป็นราคาครับ กิโลละยี่สิบสองบาทเป็นราคาคักครับ ตะกี้ สี่สิบ ห้าสิบบาทบ่เป็นราคา พอมาตกมาอยู่ ยี่สิบกว่าบาท เป็นราคาเลยพี่น้องสุดยอด <coughs> ความเนาะพี่น้องเนาะความน้ำ โอ้ยาง เดี๋ยวจักหน่อยก็ลงมากรีด มีแต่น้ำพี่น้องยางบ่หลายดอกยาง ร้อย ร้อยกว่าต้น ครับ ยางแค่ร้อยยี่สิบกว่าต้นนี่แหละพี่น้อง พอได้ค่าน้ำค่าไฟ ถ้ามันเป็นราคาก็ ค่าน้ำค่าไฟพี่น้อง ค่ากับข้าวกับน้ำ ค่าน้ำค่าไฟก็ เดือนหนึ่งก็ตกไป หกเจ็ดร้อย ห้าโลร้อยส่ำห้าโลร้อยพี่น้องยี่สิบบาท สำหรับยางพาราเนาะพี่น้องเนาะ แต่เก่านะครับสองโลร้อย จากสองโลร้อยเหลือห้าโลร้อยพี่น้อง มาเป็นห้าโลร้อยโอ้สุดยอด ผู้ลางคนมันเป็นราคาได้ว่าซั่นว่า เป็นราคาเป็นคักเนาะพี่น้อง ผู้ใดว่าเป็นราคา รัฐบาลที่แล้วนะครับสี่สิบห้าสิบบาท ต่อกิโล รัฐบาลก่อนๆเนาะพี่น้อง ชุดนี้เหลือ ยี่สิบกว่าบาท สิบห้าบาทก็อยู่เป็นปีเนาะพี่น้อง มันมาขึ้นมาเศร้าเศร้าสองนะครับ ทุกนะครับบ่มีรายได้พี่น้อง ห้าบาทก็ต้องได้กรีด เพราะว่าเฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้เด้บ่มีรายได้ ความโพยางน้ำกันครับพี่น้อง ยางร้อยกว่าต้น ขายแต่ละเทื่อก็ได้ประมาณ สี่สา ห้าสิบโลสี่สิบโลห้าสิบโล เกือบละเศร้ากว่าบาท หักค่าน้ำกรด ค่ายังออกบ่เหลือพี่น้อง ชีวิตเกษตรกร ฮ่า มีแต่น้ำพี่น้องฝนตกเมื่อวาน บ่ฮู้ว่าสิตกบ่มื้อนี้ อืมพี่น้อง ลำบากพี่น้องกรีดอะ เพราะว่า ฝนมันตก กรีดไป <laughs> ฝ่าวน้ำฝนไป อืม ได้พี่น้อง มาพี่น้องมา ครับพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวบ้านโพนพากินพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปแต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้อยู่ดีกินแซ่บอยู่แจบกินนัว ร่ำรวยสุขสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องคลิปหน้าพบกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ